มีการก่อสร้างเป็นจุดกางเต็นท์แล้วก็สร้างอาคารนะครับ ตรงนี้น่าจะ3 ลายนะครับกำลังขึ้นโครงสร้างเต็มไปหมดเลยนะครับ
ด้านซ้ายมีป้าย
คนงานกำลังก่อสร้างนะครับเร่งสร้างกันไม่หยุดเลยนะครับนี่กำลังทำกันอีกเยอะเลยนะครับ
ข้างล่าง
ด้านล่างกำลังก่อสร้างอีกนะครับ บริเวณนี้อยู่ใต้จุดสูงสุดนะครับ อันนี้จุด สุดท้ายท้ายซอย ด้านล่างจุดชมวิวนะครับ อยู่ปลายของหน้าผา มีการก่อสร้าง เป็นจุดกางเต็นท์แล้วก็สร้างอาคารนะครับ ตรงนี้ น่าจะ3 ลายนะครับ นี่นะครับ กำลังขึ้นโครงสร้างเต็มไปหมดเลยนะครับ
ด้านซ้ายมีป้าย ผาภูทับเบิกรีสอร์ท
นี่มีป้ายชื่อนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็บางส่วน นะครับ ด้านบนจะเห็นเป็น จุดชมวิวนะครับ
ออกซ้ายขวา
นี่ครับ คนงานกำลังก่อสร้างนะครับ เร่งสร้างกันไม่หยุดเลยนะครับ อยู่ใต้บริเวณที่ จุดสูงสุดนะครับ นี่กำลังทำกันอีกเยอะเลยนะครับ
ใช่
เป็นสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่นะครับ
ก่อสร้าง พักก่อนครับ
ครับอันนะ ตรงนี้อยู่บริเวณริมหน้าผานะครับ นี่สร้างใหม่นะฮะ
สีสุขุมวิท
แล้วก็เนี่ยช่างกำลังก่อสร้างนะครับ กำลังก่อสร้างใหม่ ไม่ได้หยุดนะครับ อันตรายมากนะอยู่ในหน้าผา
ได้เดี๋ยวเราจะผ่าน
นี่สร้างใหม่ทั้งหมดเลยครับ ครับอันนี้ก็ กำลังก่อสร้างใหม่หลายหลังนะครับ อยู่ริมถนนนะครับ อันนี้
อืม
อิ่มไอหมอกนะฮะเจ้าหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นบ้านพักนิตยาอีกเจ้าหนึ่งนะครับ
ไอ้บอกวิทยาถ่ายรูปมา
บริเวณนี้สองลายนะครับ
ข้างล่าง
ด้านล่างกำลังก่อสร้างอีกนะครับ บริเวณนี้อยู่ใต้จุดสูงสุดนะครับ จุดชมวิวสูงสุดใต้จุดชมวิวสูงสุด
หมอบข้างล่างผ่าซับมองข้างล่างแป๊บ